โอ้ยร้อนครับเดี๋ยวพาชม มุมสูงกันนะครับ อากาศร้อนมากแดดแรงนะครับเดี๋ยวตอนนี้แอดมินเข้ามาในรถนะครับผม เดี๋ยวพาชม มุมสูงว่าเป็นไงบ้างนะครับ ดูครับ น้ำเยอะมาก ถึงบอกว่าไม่ควรจะ ขับรถยนต์รถเก๋งที่ต่ำๆมาครับเพราะว่ามันระดับน้ำยังเชี่ยวอยู่ น้ำมาจากไหนน้ำมาจากชัยภูมิครับ ชัยภูมิก็ไหลมาตามลำชี ออกมาทาง โคกโพชัยมามัญจาคีรีนะครับมัญจาคีรีก็ไหลมาทางลำน้ำชีแล้วก็ต่อมาด้วยชนบท ชนบทก็จะต่อไปที่บ้านไผ่ครับ บ้านไผ่แล้วไปบ้านแฮด ตอนนี้น้ำถึงบ้านแฮดแล้วนะครับ บ้านแฮดเสร็จก็จะไปท่าพระท่าพระก็จะเข้าตัวอำเภอเมืองนะครับผมก็ ไหลไปตาม ลำชีครับแล้วก็ที่ลุ่ม ที่เห็นหอประปาสูงๆนั่นก็คือ อำเภอชนบทนะครับตัวอำเภอครับผม นะครับให้ดูปริมาณน้ำแล้วก็ระดับน้ำ ตรงนี้เนี่ยน้ำเชี่ยวนะครับที่เห็นอยู่ฝั่งนี้เพราะว่าน้ำมันจะย้ายจากฝั่งขวาเนี่ยมาฝั่งซ้าย แล้วก็มันจะ น้ำข้ามถนนมาทีนี้เวลารถผ่านเนี่ย เวลารถสวนกันเนี่ยรถเล็กเนี่ยน้ำมันก็ ท่วมขึ้นสูงนะครับ ก็ได้บอกหลายท่านที่ขับรถเก๋งผ่านมาทางนี้ครับ ว่า ถ้าไม่จำเป็นจริงเนี่ย หรือว่าไปทางอื่นได้ให้ไปทางอื่นก่อนนะครับเพราะว่าระดับน้ำยังสูงอยู่ บางท่านถามว่าปิดถนนไหม ก็ไม่ได้ปิดนะครับแต่ว่า ไม่แนะนำให้เอารถเล็กมารถกระบะมาได้ ดูครับดูปริมาณน้ำเนี่ยก็จะไหลไปทางทุ่งเมืองเพียนะครับ ไปน้ำไปบ้านไผ่อะครับ รอรับได้เลยทางบ้านไผ่แล้วก็ ไหลออกไปทาง ท่าพระนะครับ ดูรอบๆครับน้ำเยอะมากอันนี้คือจากลำชีขึ้นมานะครับ นี่ครับรถจะวิ่งได้เลนเดียว อีกเลนหนึ่งน้ำลึกนะครับ แนะนำว่า รถที่โหลดเตี้ยรถต่ำเนี่ยไม่ควรจะมา ด้านหน้านี้คืออำเภอชนบทนะครับชนบทก็ ท่วมช่วงตั้งแต่หน้าวิทยาลัยการอาชีพนะครับ ตรง ท่วมจนมาถึงสะพานนะครับ พอถึงสะพานปุ๊บก็เว้นระยะห่างนิดนึงแล้วก็จะมาท่วมตรงข้างหน้านี่นะครับเพราะมันมีคลองน้ำตรงนี้ ตรงกลางภาพเนี่ยครับ แล้วก็จะไล่ท่วมมาเรื่อยๆนะครับ ชาวบ้านที่อยู่ลำชีตอนนี้นะครับ ก็น้ำท่วมหมดแล้วครับบ้านบริเวณนี้นะครับก็ มีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือแล้วนะครับ มีหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ได้กางเต็นท์ไว้ให้ชั่วคราวนะครับอยู่บนริมถนนนะครับ ชาวบ้านที่ พักอาศัยที่บ้านไม่ได้ หรือว่าไม่มีบ้านญาติพี่น้องเนี่ยก็คือก็มานอนตรงเต็นท์นี่แหละครับ หลายหน่วยงานเข้ามาช่วยมีทำข้าวกล่องมีอะไรมาแจกตลอดครับตรงนี้ ไม่ต้องห่วงพี่น้องทางนี้ครับ มีหลายท่านถามมาว่า ฝนไม่ตกทำไมน้ำท่วม มันก็จริงนะครับ แต่ว่าไอ้น้ำตัวนี้มันมาจากชัยภูมิน้ำท่วมนะครับ แล้วก็เข้ามาทางน้ำมันจะเข้ามาทางโคกโพชัย แวงน้อยแวงใหญ่ครับ ที่ ตามข่าวครับ เมื่อ 3-4 วันก่อนที่ว่าน้ำท่วมถนนครับน้ำก็จะไหลมาทางนี้ครับไหลตาม ลำชีมาครับ ไหลมาแล้วก็มาลงที่ มัญจาคีรีตอนนี้ก็ท่วมอยู่นะครับ บริเวณบึงรอบๆบึงกุดเขาเนี่ยน้ำท่วมอยู่นะครับมัญจาคีรี แล้วก็น้ำบางส่วนก็ไหลมา ท่วม เนี่ยครับตามที่เห็นตามภาพเนี่ยครับ อำเภอชนบทครับผม ท่วมชนบทแล้วก็น้ำก็ไหลไปที่บ้านไผ่นะครับ บ้านไผ่ก็ไปลงที่ทุ่งเมืองเพีย ที่ อาภาพให้ดูครับว่าท่วมเสร็จน้ำท่วมหมดแล้ว ตอนนี้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านแฮดนะครับก็แจ้งมาว่าน้ำก็เริ่มท่วมแล้วท่วมข้าวท่วมอะไรแล้ว ฝากพี่น้องที่อยู่ต่อจากบ้านแฮดนะครับ ใกล้ๆอำเภอเมือง ปกติน้ำจะไปทางนี้ครับอำเภอพลับ ตามคลองไปนะครับ ตามลำชีไป น้ำเยอะขนาดนี้รับรองว่าต้องเอ่อแน่ๆเลย พาลงมาดูต่ำๆบ้างครับ ชาวบ้านก็จะพากันมาหาปลาโดยการยกสะดุ้งนะครับ เมื่อกี้แอดไปดูโอ้โหได้ปลาเยอะมาก ปลานิลนะครับปลานิลตัวใหญ่มาก ใครได้ปลาสดมาซื้อได้นะครับมีชาวบ้านขายด้วยนะครับ รถยังไปได้นะครับผม ถนนไม่ได้ปิดนะครับ แต่มีป้ายเตือนก่อน จะถึงจุดน้ำท่วมครับเจ้าที่ติดป้ายเตือนไว้ รถเล็กไม่ควรผ่าน ครับ แต่รถกระบะผ่านได้ครับ รถกระบะรถพ่วงนี่สบายเลย สำหรับใครที่อยากบริจาคสิ่งของก็มาบริจาคได้นะครับผมมีจุด มีเต็นท์ตั้งข้างหน้าอยู่นะครับ สิ่งที่ รับบริจาคตอนนี้คือน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งนะครับผม จะมีหน่วยกู้ภัยนะครับที่รับบริจาคอยู่ด้านหน้า บริจาคข้าวกล่องก็มาได้นะครับ เพราะว่าน้ำท่วมบ้านชาวบ้านก็ประกอบอาหารไม่ได้ น้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งมาบริจาคได้ครับผม หรือทำเป็นถุงยังชีพมาก็ได้ครับ โอเคครับผมแบตหมดแล้ว เนี่ยครับข้างหน้าก็จะเป็น จุดนี้ ถึงจุดนี้นะครับน้ำท่วม ข้างหน้าไปก็ไม่ท่วมแล้วนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวแอดขอจบรายงานแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งทางใกล้ๆลำน้ำชีนะครับว่าฝั่งนู้นเป็นไงบ้างระดับน้ำเท่าไหร่ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามครับผมขอบคุณครับ